มารับน้องจะไปกับคันไหนครับ
มันดูเก่าอ่ะหนูไม่กล้านั่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สาวมอกรุงเทพกันนะครับว่าระหว่างผู้ชายขับรถสองคันนี้มารับเนี่ยเขาจะไปกับผู้ชายคนไหน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์
ระหว่างผู้ชายสอง
อุ้ยพี่แป๊บนึงถ่ายหนูขาวปะเนี่ย
เอาขาวๆเลยใช่ไหม
เอาขาวๆเลย
โอเค
เอาสวยๆนะ
ขาวเลยใช่ไหม
อืม
โอเคระหว่างผู้ชายสองคนขับรถสองคันนี้มารับ น้องจะไปกับคันไหนครับ
คันที่สอง
ทำไม
มันดูแบบใหม่กว่า
เอามันดูใหม่กว่า
มันดูแบบถูกเทถูกจริต
อ่าโอเคครับขอบคุณใคร
เอ้า
ถ้ามีผู้ชายสองคนขับรถสองคันนี้มารับน้องจะไปกับคันไหนครับ
คันที่สองค่ะ
ทำไมครับ
รู้สึกว่ามันแบบมันแกรมมันดูทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบแกรมแกรมเลย
เอามันดูทันสมัยกว่า อ๋อเราชอบแบบว่าทันสมัยรถสปอร์ตสวัสดีครับอันนี้น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแซนดี้ค่ะ
ถ้ามีผู้ชายสองคนขับรถสองคันนี้มารับน้องจะไปกับคันไหนครับ
กับคันที่หนึ่งค่ะ
ทำไมครับ
หนูชอบ อาร์ สามสิบสี่ หนูเป็นสาวก jdm
อ๋อได้เป็นสาวก jdm ด้วยเหรอ
หนูชอบความคลาสสิกแล้วก็ชอบเสียงมัน
อ๋อชอบเสียงเวลา blow off เนี่ยแบบ อย่างนี้นะนะ
มันกระหึ่มอ่ะ
ปกติเราเป็นคนชอบรถไหมเนี่ย
ชอบ
โอ้ยชอบรถ
ชอบคนขับรถ
แล้วถ้าพี่พาไปนั่ง อาร์ สามสี่ นี่สนใจไหม
สนใจเอาแล้วพี่ไม่ขับเป็นแล้วเหรอ
เอ้าเคยเห็นพี่เหรอ
เคยหนูติดตามพี่อยู่เอามาเลยห้าร้อย
อุ้ย สแกนได้ไหมอ่าสแกนสแกน
ได้ได้ได้
อย่าลืมนะครับถ้ากดติดตามผมแล้วผมไปสัมภาษณ์แบบนี้รับไปเลยครับห้าร้อยบาทคือไอเนี้ยเดี๋ยวล้านวิวแน่นอนพูดตามพี่มันดูเก่าอะแบบหนูไม่กล้านั่งอะไรอย่างนี้เลย
มันดูเก่าอ่ะหนูไม่กล้านั่งเลยอ่ะ แล้วหนูจะโดนด่าไหมเนี่ย
ใจเย็นนะครับขอไปแค่เป็นไฮไลท์เฉยๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรพี่รับจบเองไม่มีดราม่าแน่นอน
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ